สวัสดีครับ background สวยงามมาก ผมใช้ background เป็นท้องฟ้าสวยงามละมุนละไมเข้ากับเพลงเลย เพลงสบายๆ เพลงที่แบบโซนแบบเก่าๆนิดนึง เราก็ต้องเอาบรรยากาศที่มันสบายตานิดนึงนะฮะ เพลงนี้เนี่ยผมได้ยินตั้งแต่สมัยผมยังเด็กๆนะครับ ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะฮะ <coughs> ผมฟังเพลงสไตล์นี้มาตั้งแต่ผมยังแบบสูงพ้นโต๊ะมานิดเดียว เพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยคือผู้ใหญ่ในบ้านท่านชอบร้องเพลงสไตล์นี้ ที่เขาบอกว่าผู้ใหญ่ในบ้านร้องเพลงสไตล์ไหนเราก็จะเติบโตมากับเพลงสไตล์นั้น ในส่วนเพื่อชีวิตหรือว่าลูกทุ่งเนี่ยผมมาหัดเองข้างนอกอะ แล้วมันก็เป็นความฝันของผมเลยนะเพื่อชีวิตลูกทุ่งหมอลำเนี่ย คือเพลงนี้เนี่ยนะครับเป็นเพลงที่ <coughs> แม่ผ่องศรีวรนุชเนี่ยท่านได้ร้องไว้แม่ผ่องศรีเลยนะ ทีนี้ท้าทายความสามารถของผมมากเลยคือผมจะร้องยังไงในฐานเสียงที่ต่ำแบบเนื้อเสียงต่ำๆเนี่ยคีย์เสียงต่ำๆร้องยังไงไม่ให้เป็นเสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย เพลงนี้นะครับคำร้องและทำนองเนี่ยก็เขียนไว้โดยคุณประดิษฐ์อุตตมังนะครับแล้วแม่ผ่องศรีวรนุชเนี่ยหยิบมาร้องเป็นต้นฉบับซึ่งก็มีนักร้องเสียงเพราะๆหลายท่านที่เสียงใสกังวานกิ้งกังเอามาร้องทีนี้มาเจอผมมั่งฮะผมเนี่ยนักร้องโทนเสียงคีย์ต่ำเพลงนี้ผมจะประคองไปรอดได้ยังไงให้กำลังใจผมด้วยนะ ท่านใดที่ร้องได้นะครับร้องนำ JC และเพื่อนๆไปก่อนเลยนะครับก็น่าจะเป็นรุ่นที่แบบนั้นเราไม่ต้องบอกเลยว่ารุ่นไหนร้องได้ ท่านใดที่ ร้องไม่คล่องร้องไม่เก่งหรือว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นพี่ๆเพื่อชีวิตที่ผมอยากให้เปิดใจฟังผมร้องสไตล์นี้นะพี่ๆเพื่อชีวิตคือพี่ๆน้องๆเพื่อชีวิตเปิดใจฟังผมสักนิดนะ ท่านใดร้องไม่เก่งร้องไม่คล่องมารวมกับ JC ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราร้องตามเพื่อนที่ร้องคล่องร้องเก่งไปติดๆโอเคเนาะ ใครร้องได้เชิญทั้งเพลงนะครับใครที่ร้องได้เนี่ยผมว่าเพลงนี้ถูกใจใครหลายๆคนเพราะว่าเนื้อเพลงเพราะมากไพเราะมากคือท่วงภาษาในแต่ละประโยคของเพลงนี้เนี่ยมีความไพเราะสนอหูมากท่านใดที่ร้องไม่ได้ทั้งเพลงผมขอท่อนฮุกเหมือนเดิมนะคะ เราไปกันดีกว่ากับเพลงนี้นะครับของคุณประดิษฐ์อุตตมังนะครับร้องโดยแม่ผ่องศรีเดี๋ยว JC จะเอามา cover ฝากดินนะครับผมวันนี้ ดินช่วยข้าเคยอยู่ใกล้มาก่อน ดินอุ่นร้อนหรือเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน ยามเมื่อเขาล้างไปไกล ใจก็ยังนึกหวั่นไหว นี่อีกสักกี่วันถึงมา ดินอ้างว้างระทมคืนขมตรมเศร้า ดินก็เหมือนเช่นเรารักเขาหนักหนา เขาเป็นเหมือนเจ้าดวงใจ ดินเรียกเขาขึ้นมา บอกเขาเถิดดินจ๋าข้าคอย อภัยเถิดดิน ได้แนบซบไอกลิ่น ดินนั้นอุ่นไม่น้อย อุ่นอกเขาอุ่นอกเขาเราก็คอย อุ่นจากรักที่ฝังรอย อุ่นไม่น้อยประทับใจ ดินช่วยซับน้ำตาข้าขอลาจาก ช่วยฝากซากรักเศร้าของเราได้ไหม ถ้าหากเขาไม่มาเยือน คงได้พบรักใหม่ใหม่ ดินถมร่างฉันไว้ให้ตรม อภัยเถิดดิน ได้แนบซบไอกลิ่น ดินนั้นอุ่นไม่น้อย อุ่นอกเขาอุ่นอกเขาเราก็คอย อุ่นจากรักที่ฝังรอย อุ่นไม่น้อยประทับใจ ดินช่วยซับน้ำตาข้าขอลาจาก ช่วยฝากซากรักเศร้าของเราได้ไหม ถ้าหากเขาไม่มาเยือน คงได้พบรักใหม่ใหม่ ดินถมร่างฉันไว้ให้จม โอ้โห คือต้องถึงขั้นยอมแพ้กันเลยทีเดียวเชียว เสียงเพลงนี้ผมอาจจะร้องต่ำมากจนหลายๆท่านก็อาจจะอยากแบบหยิบยาแก้ เขาเรียกว่ายาแก้เสียงแหบให้ผมนะ จริงๆผมเป็นคนเสียงแหบอยู่แล้ว เป็นผู้ชายเสียงแหบอยู่แล้ว แล้วก็เสียงทุ้มต่ำมากอยู่แล้ว ตัวจริงทุ้มต่ำกว่านี้อีก นี่ได้ sound card ช่วยดึงเสียงขึ้นมาให้ใสกิ้งนิดนึงแล้วนะฮะ คือเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยเนื้อเพลงไพเราะในตอนท้ายเนี่ยคือมันจะมีอยู่2ประโยคที่ผมเคยตั้งข้อกังขากับ2ประโยคนี้ในเพลงนะ ผมเคยหาความหมายใน2ประโยคนี้ในเพลง ถ้าหากเขาไม่มาเยือน3ประโยคสิถ้าหากเขาไม่มาเยือน คงได้พบรักใหม่ๆดินถมร่างฉันไว้ให้จม ผมเคยตั้งแต่เด็กๆผมเคยหาความหมายของ3ประโยคนี้ถ้าหากเขาไม่มาเยือนอ่ะก็เขาไม่มาไง คงได้พบรักใหม่ๆเราเหรอหรือว่าเขาหรือว่าใครได้พบรักใหม่ๆดินถมร่างฉันไว้ให้จมเท่านั้นแหละผมรู้เลยอ๋อเขาได้รักใหม่ร่างเราเลยจมไปกับดิน3ประโยคนี้นะครับกว่าผมจะตีความหมายของเพลงจนเข้าใจแล้วก็จบได้อย่างสวยงามเนี่ยผมใช้เวลาอยู่นานเหมือนกัน เป็นเพลงแห่งการรอคอยนะครับคือการรอคอยคนรักที่พัดพรากจากกันไปไกลแสนไกลแล้วฝั่งที่รอคอยก็รอให้คนรักกลับมาด้วยใจขนอง ทีนี้ในทุกการรอคอยครับการทิ้งท้ายของเพลงไทยสมัยเก่าก่อนไม่อยากใช้คำว่าโบราณ การทิ้งท้ายของเพลงไทยสมัยเก่าก่อนเนี่ยเขาจะจบให้เป็นปริศนาให้เรามาขยายความต่อใน วลีของถ้อยประโยคของเพลงนั้นเสมอ ซึ่งสามถ้อยประโยคนี้แหละครับ ถ้าหากเขาไม่มาเยือน คงได้พบรักใหม่ๆคือคนร้องเนี่ยนั่งน้อยใจกับตัวเองไงคือเขาไม่กลับมาเพราะเขามีแฟนใหม่ไปแล้ว ดินถมร่างฉันไว้ให้จมนอนสลายลงไปใต้ดินเลยจ้ะ ฝากเพลงนี้ไว้นะครับแล้วก็ผมขยายความหมายของ3ประโยคนี้ตรงท้ายเพลงเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะเคยมีใครสงสัยในถ้อยวลีเพลงเหมือนที่ผมสงสัยหรือเปล่าผมเป็นเด็กขี้สงสัยอะคุณ ฝากไว้เป็นเพลงปิดที่ เป็นท่อน จังหวะสบายๆเป็นเนื้อเพลงแบบเบาสบายคือ2เพลงวันนี้เหมาะสำหรับฟังก่อนนอนมากครับ ใครฟังแล้วไม่หลับเนี่ย ลุกขึ้นมาขยับผมก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้วนะ เพราะผมกะว่าสองเพลงนี้เดี๋ยวผมฟังก่อนนอนผมหลับแน่นอนชัวร์ผมต้องฝันดีอะ ฝากไว้ให้เป็นความสุขเป็นรอยยิ้ม วันนี้เราอยู่กันกับเพลงช้าสองเพลงนะครับ ผ่อนคลายเบาสบายกันบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะค่อยขยับไปร้องเพลงเร็วกันในวันถัดไปนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่มีอุปการะคุณนะครับ ในการให้ทิปหน้าช่องนะครับ ตรงเลขที่บัญชีใต้ชื่อช่องของผมขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทิปจากทุกท่านนะ ขอขอบคุณทุกการกดชอบนะครับ กดคำว่าชอบให้นิ้วโป้งตรงนี้ยกนิ้วเป็นสีดำหนึ่งครั้งเบาๆพอครับ ขอบคุณทุกการแชร์เพลงนะครับ ชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงนะครับ ขอบคุณการแชร์เพลงด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกการกดติดตามนะครับ ขอบคุณท่านที่ติดตามกันอยู่แล้วตั้งแต่คลิปแรกถึงคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่ไม่ปล่อยมือไม่ห่างหายไม่หนีหายจากกันไปไหนขอบคุณนะครับ และยินดีต้อนรับและขอบคุณมากสำหรับผู้ติดตามใหม่ทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณในทุกการอุปการะคุณเมตตาเอ็นดูผลักดันนักร้องตัวเล็กๆ JC จาขอบคนนี้ ให้ยืนเป็นนักร้อง YouTube ด้วยความอบอุ่น จากยอดวิว จากความเมตตาเอ็นดู ความกรุณา ปราณีของพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆ ที่อยู่รวมกันเป็นครอบครัวของ JC จาขอบในช่อง YouTube ตรงนี้ ขอบคุณในทุกการเมตตาเอ็นดู ในทุกช่องทางที่สนับสนุนให้กันและกันด้วยหัวใจ ผมขอขอบคุณด้วยหัวใจของนักร้อง ผู้ชายต่างจังหวัดตัวเล็กๆ คนนี้ ที่มาแบบโนเนมมากๆ ไม่มีใครรู้จัก และผมก็ไม่รู้จักใครเลย ขอขอบคุณในทุกแรงผลักดัน ทุกยอดวิว ทุกการสนับสนุน ทุกการแชร์เพลง ทุกการแชร์คลิป ทุกการบอกแบ่งปันช่องต่อนะครับ และขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนด้วยหัวใจเสมอมาในทุกครั้งที่ผมลงเพลง ขอบคุณในการเข้ามาร่วมรับฟัง แล้วก็ฟังวนฟังซ้ำหลายรอบ ไม่ปล่อยผมยืนร้องเพลงตรงนี้แต่เพียงลำพัง ขอบคุณในทุกความเมตตาสนับสนุนและเอ็นดูนักร้องคนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ See you again next time นะครับ เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปนะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ มีรอยยิ้ม มีความสุขสดใสนะครับ ตลอดทุกวันทุกเวลาของชีวิตนะครับ และขอให้ทุกท่านเจอแต่สิ่งที่ดีนะครับ See you again for next time นะ เจอกันโอกาสถัดไปนะครับ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย มีความสุขทุกคน Happiness be with you นะคะ